อุ้ยตัวนี้อยู่โอ้โหตามมาตั้งไกล อุ้ยตัวนี้อยู่โอ้โหตามมาตั้งไกล นี่ครับโอ้โหไซส์เล็กนิดเดียวเลยครับตัวนี้ นี่ ปลาช่อนนะครับใช้พอดีป่นเฮ้ยใช้ว่ะท่าน ไซส์นะครับพอดีป่น นี่ครับ กัด กบยางมีซันครับผมมีซันไม่มีเซงพอดีไล่มาตั้งแต่ตรงนู้นเลยครับผมไกลๆเลยครับ พอดีมีไซส์เล็กๆกัดบ่อยประมาณไซส์เล็กๆไซส์ประมาณขีด2ขีดโอเคครับคลิปนี้ก็จะมืดจะค่ำนะครับ มีหนึ่งผลงานให้รับชมนะครับเดี๋ยวติดตามชมกันต่อครับผม ว่ากบยางมีซันจะมีผลงานมากน้อยเพียงใดครับผมเดี๋ยววันนี้ไปก่อนเหนื่อยพอดีแล้วครับ <laughs> โอเคครับ